ทีนี้หอมสอง หอมสองคือหอมสูงนี่ที่เห็นอยู่ในหอมสูง เขาพัฒนามาจากข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าที่มีที่มีความแม่นะแม่คือหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าที่มีความทนต่อภาวะน้ำท่วมฉับพลัน เอามา featuring กับหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าที่ต้านทานโรคเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ได้ลูกออกมาจากแปดคู่ผสม เป็นข้าวหอมต้นสูง สูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบสี่เซนประมาณร้อยห้าสิบไม่เกินร้อยห้าสิบเซนเท่ากับหอมมะลิ เขาจะคล้ายๆกับหอมมะลิคือเขามีต้นที่สูงประมาณสูงความสูงก็เท่าหอมมะลิเลย แต่ลักษณะลักษณะอีกอันนึงที่ที่เขาไม่เหมือนคืออย่างที่เนตบอกตอนที่ออกรวงอะตอนที่ออกรวงตั้งตรงอะจะเสมอกับใบธงใบธงจะตั้งตรงเสมอกับใบธงนะรวงจะเสมอกับใบธงเพื่อนขา และรวงของหอมสยามจะยาวกว่าหอมมะลิ และรวงจะมีเมล็ดที่แน่นกว่า ส่วนรากก็จะรากยาวเหมือนกับหอมหนึ่งเลย อย่างอื่นนะเหมือนกันต่างกันแค่ว่า ทรงต้นจะสูงกว่า ทรงต้นจะคล้ายกับหอมมะลิ หอมสอง ทนต่อภาวะน้ำท่วมฉับพลัน และ